อัลโหลไกส์สวัสดีทุกท่านเลยครับ ก็อยู่กับลุงกบอีกคือกับ Mad Max นี่ part ที่น่าจะเก้าแล้วแปดเก้าแล้ว เราก็ใกล้เหมือนใกล้สู่จบละ ตอนนี้เราเข้าสู่เขตเมืองแก๊สทาวน์นะครับ แล้วก็เข้าเข้าสู่ Story Mission Dance with the Dead นะครับ โอเคไม่เสียเวลาเราไปดีกว่า คือเกมนี้มัน story มันสั้นนะ เล่นไม่กี่ชั่วโมงก็ผ่านแล้วอะ ผมไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่า เราจะขับผมจะขับให้ถึงแก๊สทาวน์ครับ อุ้ยไอ้เหี้ยคุณนึกว่าแค่เหล็กเฉยๆ
Sludge will have us spinning and whining all day, Saint.
ขับผ่านได้ใช่ไหมโอเค น้ำมันหมดเลยนี่หว่า เหมือนน้ำมันหมดเลยแถวเนี้ย ปึ๊บโอเคไปขี่ไปต่อไปเตาไปขี่ที่อะไรเลย sniper เยอะเหรอ โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit shit เราจะเข้าสู่เขตนู้นอย่างรวดเร็ว กูวิ่งลัดเลาะแม่งเลย ง่ายดี โอเคผมว่าใกล้ถึงแล้ว นี่แหละ Story Mission เรา เรามาถึงแล้วเมืองแก๊สทาวน์ มาแล้ว แล้วผมยังไม่ได้อัปเกรดถึงขั้นสุดเลยนะ แต่ว่ามันก็เพียงพอได้อยู่ ไม่รู้มันใกล้จบหรือยัง แต่ว่า มาถึงเมืองแก๊สทาวน์แล้ว
Stay put. I'm gonna look around.
เดี๋ยวจะไปดูซะหน่อย การแข่งขันแล้วก็อย่าลืม สิ่งที่คนที่นี่ทำด้วย ไงเริ่มธุรกิจตรงนี้คุยกับตรงนี้ สุดกล้าแล้วมึงอ่ะมึงหลับไปเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
Fresh meat for the grinder. Straight from the unforgiving wastes.
การการ ศูนย์เปล่าสินะ
I want to join the races.
ฉันต้องการขับจะแข่งรถอ่ะ
You see that slate?
เฮ้ยเห็นนั่นไหม
You put your mark on it.
เอาไป ไปมาตรงนู้น
Then I'll put you in the murder dome.
ไปตรงจุดนู้นเลยแล้วฉันจะจะให้พานายเข้าสู่ Murder Dome
You, um, you work the blood and guts circuit for a couple of years. Survive it, make champion.
เอาตัวรอดให้ได้แล้วก็ทำให้เป็นแชมเปี้ยนซะ
Then maybe
แต่ บางทีฉันจะจะจะเริ่มที่
I can start grooming you for a shot in the races.
จะ กวนตีนเหรอ
No time, Jawbone. I need to join the races now.
ไม่มีเวลา แล้วโจบอนฉันต้องการที่แข่งขันได้
Uh, okay, maybe we can find a spot
บางทีพวกเราคงหาจุด ที่
for a man of your, uh, temperament. Hmm? Yeah, in return
ได้แล้วก็
for a favor.
ใน ในทางกลับกัน
A very dangerous,
ความความอันตรายบางที
possibly suicidal
บางทีก็เป็นเอ่อไอ้เหี้ยไม่น่าไม่อยากไปตรงประโยคเมื่อกี้เลย
favor. Huh? You see,
เห็นนี่ไหม หรือว่า
See these?
อันนี้ป่ะ
These are lighties.
ที่นี่อันนี้ คือแสง
But they fade.
ถ้ามัน หายไป
And when they fade, I fade with them. But
ถ้ามันหายไปฉันก็หายไปด้วยแต่ว่าถ้า
man, a very desperate man, were to fetch me some new ones. You follow me, Wastelander?
จะตาม ฉันไหมเมสเลเดอร์
You want new bulbs.
I want new ladies!
ฉันบอกต้องการแสง ใหม่ใช่
Yeah, I want a lot of them!
ฉันอยากได้มันเยอะๆ เลย
I asked them all!
ฉันบอกถามพวกมันทุกคน
The gag...
อุ้ย
The gag baggers, the torpedoes, the newsmen, but no one would help me!
มันไม่มีใครจะช่วยฉันได้เลยอยากรู้ไหมทำไม
Because they don't have the stones
เพราะพวกมันมันมัน
from Buzzard Country.
โอ้ยเหี้ย โตนมันมันคำศัพท์แสลงมาเยอะจังวะทำไม
Tell me exactly where they are.
แปลยากเลย บอกหน่อยใช่บอกหน่อยได้ไหมว่าพวกมันคืออะไร นู่นอ่ะวิ่งอย่างนี้
You follow this,
ตามไปตามตามตรงนี้
and you'll get to the Underdune.
ตรงใต้อันเดอร์ดูน ตใต้ตรงข้างข้างใต้ดูนเออ ดูนนี่แปลไงใต้ดินเหรอหรือใต้พื้นโลกไม่แน่ใจ
Bon voyage!
Bon voyage Bon voyage เนี่ยโชคดีนะอย่างเงี้ยเหรอ โอเคชิบหาย
That twinkly bag of lard puts you in the races?
First he wants an errand.
มีปัญหาก็เข้ามาสัตว์ เชี่ยนี่ เจอละสองห้อง ไม่จบกูจะได้ไปทันทีชิบหาย กูงีแต่ช้าเชียวเว้ย ไม่ระวังนะนะ เฮียนี่แม่ง เออไปทันที จบ กูเข้ามาได้สักทีโว้ย อีฟิลหน่อยดิ คือกระตุกมากเลยครับท่านผู้ชม อันนี้แบบ ไม่รู้เป็นไรมันกระตุกมากเลย เสร็จปุ๊บปาทิ้ง โอเคเราจะเข้าเราไปที่เดอะดูนกันดีกว่า เสียเวลาสิบสามนาทีกับการที่ไปไปกลับไปกลับเนี่ยไอ้เหี้ย เอ๊ frame rate ตกแบบรัวๆเลยครับไม่รู้เป็นไร เอาแล้ว เดี๋ยวผมว่าจบแมตช์นี้ผมไม่ต้องไปอัปเกรดรถตัวเองแบบหนักแล้วแหละต้องแบบเยอะๆเลยอะเพราะว่ารถแม่งกากมาก ว่าใกล้ๆถึงแล้ว เออผมว่าขอแวะหน่อยแวะเติมน้ำหน่อย เพราะตอนนี้คือน้ำเลย ตรวจไม่ขึ้นซะงั้น แถวนี้มีน้ำให้ฉันไหม ได้น้ำ น้ำก่อน เย้เลือดเกือบเต็ม ต่อ ข้างในมีน้ำแน่ๆ เนี่ยโหน้ำส้วม มา อย่างน้อยก็เป็นน้ำแล้ววะ น่าจะดีกว่าไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เจอห้องแห่งความลับแล้วไงวะ เจอห้องแห่งความลับ อาหารเอ้ยเอ้ย เอ้ย มึงเป็นใครเนี่ยอืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม กระแทกอืมตาย อะไร แหมเรียบร้อยเก็บเรียบ เกแวะเฉยๆแม่งมาเจอรังลับอะไรตรงนี้วะเนี่ย มาเจอรังลับด้วย เอ๊ะเก็บเรียบร้อย ข้างล่างนี่ไม่แน่นอน เด็กตั้งเยอะแต่มึงให้กูมาแค่สี่สิบเจ็ดเองไงนะน้อยจังวะ คืออะไรเนี่ย เกือบตก <laughs> เสียวเลยเมื่อกี้เสียวนึกว่าตกซะแล้ว แม่งอยู่ๆมาเจอห้องแห่งความลับเสย รีบไปรีบไป ด้านบนเช็คซ้ายขวาหน่อยซิน่ามีอะไรละ เคเคเคไปกันดีกว่า
Can't call for him now.
Hey, the car!
เฮ้ยรถมา มารถมานี่ ไปเลยไปต่อกันดีกว่า
Grab, grab, grab.
เราตรงๆไปเรื่อยๆดูนรีเจียนเขตของดู รีเจียน
That must be it. Up ahead.
The tower!
มาข้างหน้า
A black beacon for those tunnels of doom.
โอเค เขตนี้เป็นเขตพื้นที่ทะเลทรายหมดเลยนะ สงสัยในเรื่องยังไม่จบแค่นี้ว่ะ น่า น่าจะไปอีก ดืดดืด
Looks like the Underdune was an airport.
So many awful tales about this place.
โอ้มีเรื่องเกี่ยวกับนี่เพียบเลย เดี๋ยว Under the Dune Under Dune ใช่ไหมนี่
Harpoons ready, Saint!
ภาควีคแล้วก็หนึ่งก็พอละ เอ
That mystical sphere!
เอาไว้เอาไว้พอ
What manner of pagan temple once stood here?
Focus. We're here for the bulbs.
หาแสงให้เจอ
Don't! Just don't leave me running for the angel solo, please.
เอ้ยไม่ได้มันรถเข้ามาไม่ได้อยู่คนเดียวไปก่อนกูก็กลัวเหมือนกันแหละเฮียนะเหมือนหนังสยองขวัญเลยมันจะเจอแบบจ๊ะเอ๋ตัวเองวะเนี่ยโอ้ยเอแม่งเตือนกูเยอะสรุปคือกูต้องขับมาจริงๆใช่ไหมเนี่ยมันน่าไม่น่าขับได้นะจะเดินน่าจะเน้นเดินเล่นมากกว่านี่อ่ะกูขับก็ได้วะมันดูไม่น่าขับได้เลยอ่ะก็
No turning back.
Oh, what crouching horrors await us in that gloom.
Keep your eyes open and your voice down.
มองให้เยอะแล้วก็
No, no, this is not right. Ain't right, it ain't right to bring the magnum opus into this wicked hole.
เงียบ เสียงลง
Oh, this will surely be our grave.
ค่อยขับไป
Blood-hungry buzzards and their grim traps.
บัตรฮังกี้กับดัก
Be wary.
เก็บเลยดักเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ชิ เกือบไปไม่ถูกต้องขับเบาๆช้าๆไม่ให้ มาก โดยเฉพาะไอ้หลีกเส้นนั่นน่ะไอ้เหี้ยระเบิดนะฮะ ค่อยขับไป แม่งกระตุกชิป เป็นอะไรวะนะเกม อยู่กระตุกกระตุกนู่นตกเยอะไปไหน รถเหี้ยปิว โอ้เชี่ยเชี่ยไอสัตว์เอ้ย เกือบไป ค่อยขับไปครับค่อยๆขับไป ถอยมาถอยมา ระเบิดไปก่อนแล้วค่อยๆไป ค่อยขับไป
They're here,
เขาอยู่ นี่
watching us,
ดูพวกเราอยู่แล้วก็ซ่อนตัว
hiding.
อ้าว
If we cannot lower that bridge, we will go no further.
I'll do it. Stay here.
ฉันทำเอง
Oh, but hurry. I feel their red eyes upon us, upon her.
ตาแดงฉันพูดถึงเรื่องถึงตาแดงตาสีแดง ก็มาดิสัตว์ แน่ ตรงนี้มันอีอีแอบ มันเก่งอีแอบนะ
Why don't they attack?
ไอ้พวกทำไมพวกมันไม่โจมตีล่ะนั่นน่ะสิ นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ทำให้กูกังวลเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ตีกู
They're observing.
กังวลนั้น
Studying me.
พวกมันกำลังสำรวจแล้วก็กำลังจับตาดูฉันอยู่ เอ๊ะเอ๊ะเนี่ยอย่านะอย่านะอย่าลอกกับกูนะกูกูกูทันนะเว้ยกูไวนะเว้ย ตีพังซะเลย มึงไม่หมุนดีๆวะแม็กมึงจะพังทำไมวะ
Let's get out of here then.
ไปตรงนี้กันดีกว่า ไปเข้าไป ซ้ายขวาตรงนี้ มืดเกินนะมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ
It's big.
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
Oh, so vast. The cavernous belly of the Underdune.
ใหญ่มาก ทางเหมือนทางรถไฟใต้ดินเลย นะ ปิดไปแล้ว
แน่ อะไรอะ
เอาข้าวเหนียว
เหนียวอะไรอะ
ต้ม
ที่ป้าเต๋อซื้อมานะ
ใช่ ไปแล้วอร่อย
Oh, these murky hollows and holes.
มักกี้ฮอลเลอร์
They were once filled with older worldly goods
แม่งโคตรใหญ่กว้างขวาง โคตรเลยครับท่านผู้ชมแม่ง
and treasure,
เชี่ยน่ากลัวจัด
now empty.
เหี้ยหนัง สยองขวัญตอนนี้คือแบบ
We go deeper
แม่ งโลกใต้ดินเลยครับ
until we find what we came for.
Underground Deep in Underground น่าจะเป็นทางรถไฟใต้ดินนะใช่แล้ว
Holes and hollows, I hear them scurrying below like deadly bugs.
โอ้แถวนี้มันมีน้ำแต่คงไม่ใช่ตรงนี้ ใช่วะ ของตรงนี้มีน้ำอ่ะ ถือข้างบน น่าอยู่บนหัวเรา ที่ใต้ดินแม่งน่ากลัวจัดเลยโคตรกว้างขวาง เออขอเส้นทางข้างหน้าหน่อยกูเสียวกูจะตกนู่นตกนี่แล้ว ไปมาก โอ้
All is looted here too. Gotta keep on.
แม่งพากูไปเกมสยองขวัญซะงั้น
Mile upon mile, it never ends.
ไม่จบสักที มันก็ไม่น่าจบอยู่หรอกไอ้ห่าดูดีดินก่อตัวขนาดนี้
There, the bulbs.
โอเค
Oh, joy! Oh, the ladies! We get 'em, oh saint. We bring 'em back to the outcrying big bag in Gastown. Huh? We will. Huh? But
ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวกูเอาแสงนั่น
how to reach them?
ไปไปให้ไอ้นั่นเดี๋ยว
Not by car anyway.
ไปเอาแสงก่อน
Oh, tread lightly. Who knows what terrors lurk in
อย่าหนังสยองขวัญจะจัด
Here they all are. The Outcrier's errand boys.
แม่งหนังสยองขวัญจะชัดเลยโคตรน่ากลัว เฮ้ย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  อย่านะเว้ยกูมีมือมีปืนนะเว้ยกูยิงนะกูยิงไส้แตกนะกูบอกไว้ก่อนกูเตือนนะ ไม่กลัวมันหรอกไอ้ห่า เดี๋ยวนะเมื่อกี้ทางเข้าตรงนู้นก็สงสัยวะ เออนี่ ของให้หยิบ ว่ำ แต่มืดเกินอะมองมองยากมากเลย มืดเกินอะมองไม่ค่อยเห็นเลยวะ ซ้ายมองขวาเช็คก่อนเช็คก่อน มืดเกินกูมองยากจัด แสงโคตรน้อย ผมปรับแสงน้อยอยู่ครับตอนนี้มันจะไม่ให้มันทำลายสายตาเกินไปปรับแสงเยอะเกินไม่สายตาผมมันไม่ดีแล้ว แต่แบบเออผมก็เลยปรับให้มันน้อยลงแต่มันว่าแม่งมองที่มืดยากก็เดิมอีก โอเค น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ย
Canteen full and a weapon ready.
น้ำเอ้ย ขอเลยละกันทั้งหมดนี่ แจ๋ว กิ้ว ผมไม่ได้กลับมา อีกที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วล่ะ
Push on. Get the bulbs.
ทำไมแม็กมึงกลัวเหรอ โอ้โหเหี้ยกูก็กลัวกันนะ สัตว์เหี้ยสะดุ้งเลยเมื่อกี้ กูขนลุกเลยเมื่อกี้ แค่น่ากลัวจริงนะเนี่ยแม่งเปลี่ยนจาก
Where are you running?
อ้าว เฮ้ยมึงจะหนีไปไหนวะ ติดตรงนี้อีก กดได้เออโดดได้ มึงรู้มึงรู้ว่าเกมเหี้ยนี่ก็โดดได้ด้วย แม่งต้องกด control ไม่ชินกับการกดกด control เพื่อโดดเลย เฮ้ยเจ็บโอ้ยสัตว์ เจ็ดแม่ เจ็ด แม่
It's just a bump. The store.
ตกใจหมดไอ้ เป็ด
Gotta be this way.
เหี้ยเฮ้ยสะดุ้งไอ้ห่า ไอ้พีงก็ระทึกไปไหนเนี่ย ดุ้งหมดเลยสะดุ้งหมดเลย อันแน่ตาแดงกูเห็นนะ
Should be getting close now.
เหมือนเราจะใกล้ถึงแล้วล่ะ
Oh, there it is.
นั่นไงนั่นแหละไอ้เหี้ยตาแดง มาแต่ไกลเชียร์ไอ้สัตว์น่ากลัวชิบหายโอ้ยลุก
Stop!
หยุดเดี๋ยวนี้นะมาแล้ว
Grab the bulbs and get out.
โอ้ เอาแสงแล้วไปดีกว่า
Yeah, this should be enough for Twinkle Toes.
เฮ้ยอ้าวเรียบร้อยแม่งปิดประตูตีแมวเลย
It's ambush.
พอแล้วแหละเกมอ่ะ มาเลย กูเจอมึงแล้ว อืมอืมอืม ตายแล้วมึงอืมไอ้ห่ามึงเข้ามาอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยหลังเข้าแล้วไงอ่ะมาดิอุ้ยอุ้ยเชี่ยมันโดดใส่กูเลย นี่ไงก็เอาไอ้ skill ท่านหักคอมึงก็อีกตัวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยไม่ทันเอ้ย มืดอ่ะมืดเกินอ่ะมองไม่ทันเว้ย เฮ้ยมาทัน นี่ไงฟาด กระแทกกำแพงตายซะมึง อุ้ย อุ้ยไม่ได้เกือบไม่ทันมาดิ อ้าว เจ็ดกูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยียบอืม แม่งเอ้ยเอ้ยอู้ หัก หักแขนเลย แทงมีดอืมกูยิงก่อนเลยหนึ่งนัด อืม ยิงตัวหนึ่ง เข้ามาเลยอุ้ยเชี่ยเชี่ยไม่ทัน อืมกูหักคอก่อน ไอ้เชี่ยรำคาญโว้ย อะไร อะไร อืม อะไรเล่นมีดเหรอ อุ้ย โตโร่ไอ้เชี่ยอืม อืม เฮ้ยเอาโอ้โหโล่กระแทกเข้าหน้ากู เดี๋ยวยิงกันก่อนหนึ่งนัด โล่แตก โอ้ย กูเอามีดก่อนมา อืม อืมนั่นแหละ อืม อืมมาดิ นี่ไงอืมอืม อืมยิงกู อืมโล่มึงหนาขนาดไหนทีวะไหนขอลองหน่อยดิ test หน่อยดิ ไหนมึง test หน่อยดิอืม ใช่เอ้ย ยาวก่อน โอ้ เหี้ยเอ้ยเดือดจัดไป ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวตกตกคลิปแป๊บนึงตกเกียร์ก็ตก โอ้ยเหี้ย เอากูจะกิ้งทำไมเนี่ย อืม นี่ไงกูเตะเลย โอ้ โอ้ไอ้เชี่ยระเบิดขวดมันไรระเบิดขวดเรารีบวิ่งดิเฮ้ยมึงรออะไร
Hurry! You got the lady!
Got him.
ดูแล้ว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 ทำมือ เย่ let's go
Stop it, Saint! Stop it! Go, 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 go!
เชี่ย หนีเว้ยหนีเว้ยเน้นหนีเว้ย โอ้โห ไอ้ฮาจากเกมสยองขวัญกลายเป็นเกม racing หนีหนีแล้วเว้ย เดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็น ผมต้องใช้สายตา <laughs> ผมต้องเพ่งอ่ะผมต้องใช้สายตาเพ่งอ่ะมองยาก อุ๊ยเนี่ยชนเลยวะเมื่อกี้ ไฟเผาไฟเผา ทางยาวอย่างนี้ซะด้วย ไอ้ห่า เหี้ยโอ้ เดี๋ยวก่อนก่อนอู้ มึงขับรถไม่ข้ามครับผม ต้องฝ่าไปก่อน โอ้เนี่ย
We're close! We'll make it yet! We'll fly out with our lives!
ล้อแม่งเลยดึง ไหว เอ้ยกูรอดแน่ โอเค เฮียรอดแล้วเรารอดแล้ว
Oh, praise be, Saint! We made it! We got the ladies for the loudmouth who
เราทำได้ ตัดเฮ้ยแม่งระหว่างยังบากยากเข็นจังว่า กระตุกกระตุกกระตุกสัตว์กระตุกจัดเลย เอ้าของที่สั่งได้แล้ว เอาไป
Here.
ไงแสง
<laughs> My ladies! <laughs>
อ่าแสงฉันนี่
I'll sparkle for miles!
ทีนี้แสงกูก็สว่างไปเป็นไมล์เลย และนายก็ยังมีชีวิตอยู่
You're still alive.
And now I'm joining the races.
งั้นตอนนี้ก็ให้ฉัน ร่วมแข่งขัน
Looks like you earned it.
ได้ดูเหมือนนายนายจะได้สิ่งนั้น ที่
Let's see.
ไหนดูสิ
Well, that can work. Ah,
ดังนั้นก็ทำได้
just have a, a little accident.
แต่เหมือนเขาจะมีอุบัติเหตุนิดหน่อย
And presto!
แอนเอพิโซ
A new contestant! <laughs> What's your handle, lady boy?
นายถืออะไรอยู่อ่ะแฮนดี้แฮนดี้บอย
One more thing.
เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่ง นะ
You need a partner.
นาย ต้องการคู่ ห
Someone cleared for fighting at the Gastown races.
ู
Eh,
ที่สามารถต่อสู้ในเมืองแก๊
well,
สทาวน์ได้
not too many left to choose from. I'd hurry.
แต่คงไม่มีอะไรที่เลือกได้มากหรอกนายกำลังรีบอยู่
Ha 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 ha.
ชอบแสงมากเลยนะมึงอะโอเคงั้นก็ตัดท้ายทีครั้งนี้แล้วกันนะครับแม่งโคตรยาวสี่สิบกว่านาทีเชิดเคนานมากก็ part นี้แม่งรวมแม่งคือรวมสารพัดที่อะไรอย่างที่ผมไม่อยากไม่อยากเจอเท่าไหร่แต่ว่าเออโดยรวมก็สนุกดี part นี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่โอเคแต่ part นี้ ตัวไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ See you ในทำกายบ๊ายบายนะจ๊ะ